อันนี้ไม่ใช่ค่ะมันยุงกัดจ้าลูกโอ้
สวัสดีค่ะอยู่กับแม่ดาแฟมิลี่นะคะ
ย
แล้วแกะทำไม
โอ
อะ
้
แกะทำไม
ไม่แกะดูเฉยๆมันคืออะไรยางยืดยางยืดฟิตเนส
สูงขึ้นทุกวันทุกวันเนาะ
นะคะ
ไปแล้วทรงหล่อมาก
ผมว่าไปลองใส่ได้
อันน่ะ
แล้วไปลองใส่โอเคลูกเดี๋ยวเขาไปลองกับแม่ อิจฉาทุกที อิจฉาที่พี่รักเขาไม่รักใคร เลิกพูดถึงเขาได้แล้วสั่งว่า รักนะจุ๊บจุ๊บ เอากล่องกาแฟป้าหน่อย เมื่อกี้บอกกล่องมาแล้วไม่ใช่เอา มีไหมกล่องมันน่าจะมี
เอาซองนึงนะไปป่ะ
เอาออกไปยังไป
ไม่มีที่เสียบไปเลย
เออนั่นแหละสูงไปเลย
นี่เด้นี่วางอยู่นี่
ถามดูก่อนนะป้ามาสั่นว่า ว่าแล้ว น้ำพริก
โอ้โหก้อนเมฆก้อนนี้นะคะดำทะมึนเลย เราจะปิดประตูกันแล้วนะคะ ว้าวกุหลาบสีส้มพูสวยจังเลย นี่กำลังตูมๆอยู่ ว้าวดาวเรืองสีนี้สวยจัง สีเข้ม สีเข้มสองต้น สีเหลืองอ่อน สวยเนาะ กำลังดอกตูมๆอยู่เลย พอถึงยามเย็นก็ยิ่งใหญ่ บานใหญ่สวยอุ้ยน่ากินจังเลยเนาะ สวยอย่างเดียวไม่พอนะคะหน้าดอมดมหน้า เอาไปชุบแป้งทอดเนาะ นี่ สวยจริงค่ะ สีส้มก็สวย โอ้ยองค์ปู่สีทอง สวยมากเลย ระยิบระยับเลยนะ ตรงนี้ก็เริ่มออกดอกแล้ว วันนี้ดีนะฝนไม่ตก โอ้โห ดอกไม้อันนี้ FC บอกว่า ดอกกล้วยไม้ดินแม่ดาวก็เพิ่งเห็นนะ สวยมากเลยเนาะ ดอกกล้วยไม้ดิน เก็บหญ้าเอาให้มันก่อนนะ สวยมากเลย โอ้ขยายพันธุ์ได้ไหมนี่ โอ้น้อยหน่า ต้องเอาน้อยหนาไปปลูกแล้วนี่ น้อยหนาหรือน้อยโหน่งเนาะนี่ ขึ้นเต็มเลย จะต้องเอาไปปลูกแล้วล่ะ ว่าไงจำปี อุ้ยอันนี้ ก็อะไรนะ งามขนาดเลยแตกกิ่งแตกก้าน โอ้ยดอกมันปลิวกระจายเลยเนาะ เดี๋ยวแม่เอาอาหารมาให้ลูกเอ้ย เอามาอยู่ในตะกร้าอยู่ เดี๋ยวแม่เอามาให้ ดึงไม่ได้ อู้สวยสวยสวย กล้วยไม้ เดี๋ยวแม่ดาจะเอา น้อยหน่าไปปลูก อันนี้คืออะไรเนาะนี่ เศรษฐีหรือเปล่า ออกดอกแล้ว เขาเรียกว่าต้นอะไรคะนี่ กำลังออกดอกแล้วนี่ อ๋อ แม่หนู อันนี้ก็ทั้งมะขาม ทั้งหญ้า โอ้แน่นขนาดเลย ต้นดาวกระจายนะนี่ ผักบุ้งนะคะ ยิ่งเก็บก็ยิ่งงามเนาะ ผัดผักบุ้งไฟแดง ป้าบอกว่า อร่อยมาก เราเก็บ อ้าวยอดมันแดงเนาะ ยอดมันไม่ขาว ตอนที่อะไรนะ ตอนที่เราเก็บใหม่ๆนะ ยอดมันขาวๆเนาะ อ๋อ อันนี้มันเป็นต้นอะไร ต้นมะนาว หญ้าก็ขึ้นเต็มละ โอ้โห หญ้าแห้งงาม หญ้าแห้งงามกว่าต้นมะนาวพุ่นนะ โอ้โห ดึงไม่ขึ้นเลยนะ ต้องเอาเสียมมาขุดออก เพราะว่าหญ้ามันกอใหญ่ โอ้ย ต้นผักอีตูกับหงำเบิดละต้นมะนาว ฮอดบ่เห็นเนาะ อันนี้ละดึงขึ้นไหมนี่ โอ้ ขึ้นอยู่ตัวนี้ โอ้ แปลนละ อันนี้คือต้นมะกรูดนะ แต่ว่าผักบุ้งก็ขึ้นมา แต่ว่าเราเอาต้นดอกไม้ออกไปดีกว่าไหม อุ้ย พอผ่านต้นมะกรูดหอมเลย หอมหอม ถอนหญ้าออกให้ก่อนนะ หญ้านี้ก็ขึ้นได้ทุกที่เลยเนาะ เอ้ย เอาหักซะละ เครือมันดึง คันบ่เอาเสียมมาขุดก็เฮาบ่ขึ้นพุ่นเด้อนี่ เม็ดหญ้ามันมากับดินเนาะ โอ้ เห็นต้นมะกรูดแล้ว อันนี้ก็เอาออกไป นี่ต้นมะกรูดจะได้โต ไม่งั้นหญ้าคุมหมด ต้องขุดออกให้หมด ไม่งั้นมันก็จะลุกลามไปอีก ผักบุ้งนี่ขึ้นแม้กระทั่งต้นไม้ ต้นกล้วยก็ขึ้นนี่ ยอดผักบุ้ง เป็นเครือขึ้นไปเลยเนาะ ยอดผักบุ้ง โอ้ยนี่ แบบนี้แหละ เป็นเครือ ผัด แสนอร่อย ป๊าดพูดนะ ขึ้นต้นมะม่วงไปหมดแล้ว โห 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 ขึ้นปลายยอดมะม่วงพูดนะ อันนี้ต้นอะไรนะ องุ่น ต้นไม้ที่ย้ายมาเนาะงามขนาดเลย สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ